ฮัลโหล เฮ้สวัสดีครับน้องๆทุกคน โอ้โหเฮ้นี่อะไรวะ นี่งูหรือเปล่าทุกคนนี่ เฮ้ย นี่ตัวอะไร อยู่ในดินด้วยทุกคน โอ้ นี่มันไดโนเสาร์ล้านปีนี่วะ ว้าวเฮ้ย โอ้โหนี่มันไดโนเสาร์ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่ ว้าว เฮ้ยดูสิทุกคน นี่ เฮ้ย โอ้ยอีกแล้วเจออีกแล้วครับ ว้าว ไดโนเสาร์ มาแล้วครับนี่ ตัวที่สอง โอ้ นี่เราเจอแล้วสองตัว ว้าวว้าวว้าวนี่อะไรทุกคน เอ้ยตายสินี่มารถเกตนี่วะโอ้น เฮ้ยเจออีกแล้ว นี่มันรถดับเพลิงโอ้โห นี่เดี๋ยวเรามาค้นหาเจออีกแล้วพระเจ้าจอร์จยอดมากนี่เลย เฮ้ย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 โอ้นี่มัน รถโม้ปูนก็มา นี่รถเกรดอีกแล้วนี่สุดยอดเลยทุกคน ว้าวสวยงามเลยวุนวุนวุนโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย